เออ
มึงเฮ็ดหยังล่ะหาม
เฮ็ดการบ้าน
มึงอ่านออกอยู่บ่ มึงไปโรงเรียนมึงอ่านออกอยู่บ่นี่
เออ อ่านบ่ออก
แน่ มึงสิเฮ็ดการบ้านจั่งใดบาดนี้
แม่สอนแน่ติ
สอนจั่งใด กูค้างหม้อข้าวไว้อยู่หั่น หม้อข้าวกูก็ไหม้พอดีติ แล้วกูสิให้แม่ใหญ่มึงมาสอนมึง
นี่ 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 กอ อากะ
เออ กออากะนั่นล่ะ
กอ
โอ้ย ครูใดสอนมึงเดี๋ยวนี้ มึงเรียนกับคุณครูภารโรงอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มึงคืออ่านหนังสือบ่ออกคักแท้
กะ กออากะ
เออ ยายเอ้ย ยาย
แม่นหยังล่ะบาด
มาพี้แน่ มาพี้แน่
โอ้ย อีหยังเกาะ
เจ้ามาสอนการบ้านมันแน่นี่ มันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนี่ ข่อยค้างหม้อข้าวไว้ หม้อข้าวข่อยสิไหม้
โอ้ เบิ่ง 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 แม่สิลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด เป็นคือไปเรียนอยู่โรงเรียนบ่
ผู้กูไอ้กาบามาอย่าแห้ง
อุ้ย คนนี่ใดมันยาก กูเหลียวเบิ่ง กูบ่ได้ไปโรงเรียน กูยังง่ายเลย คอควาย
คอควาย
น่ะ สระอี
สระอี
คออีคี
คออี
โอ้ย บ่เป็นแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
คออีคี
โอ้ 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 มุ้ย อดเอาอีกสักก่อน ก็ยังหลายพยัญชนะอยู่ งองู
งองู
สระอี
สระอี
งออีงี
งออีงี
โอ้ สิเป็นบ่น้อนี่เนาะ สอเสือ
สอเสีย
สอเสือ
สอเสีย
เว้าใหม่ สอเสีย
สอเสีย
มันบ่แม่น สอ
สอ
เสือ
เสีย
โอ้ย สระอี
สระอี
สออีสี
สออีเสีย
อุ้ย เอาลองตัวนี้เบิ่ง ฮอนกฮูก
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 สระอี
สระอี
หออีหี
หออีหี
หออีหี มึงฮู้บ่ หออีหี อดได้บ่แนวนี้
หอ หออีหี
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 โอ้ย กูว่าแล้วเท่านั้นแล้ว บาดกูสิฆ่าถิ่มเดี๋ยวนี้ล่ะ บ่ได้ไปดอกโรงเรียนนั่น
มันเป็นอีหยัง แม่ใหญ่กับหลานไปหยังคือเสียงดังแฮงแท้
โอ้ย นางสอนบ่เป็นดอก กูสอนบ่ได้
มันเป็นหยัง มันอ่านบ่ออกแล้วบ่ มันบ่ได้หนังสือแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เฮาบอกว่าหออีหี มันก็ว่าหออีหี
ไอ้มึงอ่านให้แม่ฟังเบิ่ง มึงอ่านให้แม่ฟังเบิ่ง ตัวอีหยังนี่
ฮอ ฮอ อี หี
มันบ่แม่นฮออีหี มึงน่ะมันหมกมุ่นเด้มึงนี่ ฮอ
ฮอ
อี
อี
หี
หี
โอ้ย เอาใหม่ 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 ฮอ
ฮอ
อี
อี
หี
หี
โอ้ย บักผีบ้า
กูก็สิเตียบเติมกูกันนั่นน่ะ
หีจังได๋ ก็ยังว่าฮออีหี ฮออีหี มึงสิมาฮออีหีจังได๋
ฮออี
จังซั่นล่ะ คันกูสั่งมึงส่งมึงไปโรงเรียน มึงก็ไปลี้อยู่แต่กับภารโรงอยู่เล้าไก่มันจังซั่นแหละ โอ้ มึงบ่ได้หนังสือเอาอีหลีตัวนี้ กูอยากกูเอาไก่ไปแลกออกให้มึงอยู่ดอก